สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อไทยซัดรัฐบาลบิ๊กตู่ใช้มาตรา 112 เป็นเครื่องมือการเมือง ชี้ถึงเวลาปรับปรุงโฆษกเพื่อไทยซัดรัฐบาลบิ๊กตู่ใช้กฎหมายมาตรา 112 เป็นเครื่องมือการเมือง กังวลใช้กับเยาวชนวัย 16 ปี ด้านพลโทภราดรชี้ถึงเวลาปรับปรุงมาตรา 112 นางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กรณีที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR แสดงความเป็นห่วงการที่รัฐบาลไทยใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จับและควบคุมตัวนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยจำนวนมากพร้อมกดดันรัฐบาลให้แก้ไขปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวให้อยู่ในระดับสากลว่าพรรคเพื่อไทยขอยืนยันหลักการเคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็นของประชาชนภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญเพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐธรรมนูญให้การรองรับและเป็นสิทธิเสรีภาพโดยพื้นฐานของมนุษย์สิ่งที่พรรคเพื่อไทยอยากถามคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหลายครั้งโดยการกล่าวถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงไม่ให้บังคับใช้มาตรานี้ดังนั้นเมื่อมีการนำมาตรานี้มาบังคับใช้รัฐบาลกำลังใช้กฎหมายนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองใช่หรือไม่โดยเฉพาะความกังวลในการใช้กับเยาวชนเนื่องจากกฎหมายดังกล่าวเป็นกฎหมายอาญาจึงมีโทษรุนแรงเจ้าหน้าที่รัฐต้องพึงระลึกอยู่เสมอถึงผลกระทบเพราะส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชนต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้มาตรา 112 นอกจากจะนำมาซึ่งความกังวลของประชาชนแล้วยังส่งผลให้เกิดความกังวลต่อประชาคมโลกด้วยอยากฝากถึงรัฐบาลการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆควรมีหลักฐานที่ชัดเจนและชัดแจ้งเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการบังคับใช้กฎหมายด้านพลโทภราดร พัฒนถาบุตรเลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการที่หน่วยงาน OHCHR แสดงความเป็นห่วงกรณีประเทศไทยเข้มงวดบังคับใช้มาตรา 112 ขึ้นมาอีกครั้งประเทศไทยต้องให้ความสำคัญเพราะหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานสากลที่ทุกประเทศให้การยอมรับในการดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนและประเทศไทยก็เป็นประเทศสมาชิกสหประชาชาติการบังคับใช้กฎหมายอะไรที่ต้องได้รับการยอมรับประเทศไทยต้องคำนึงถึงอย่างเข้มงวดเพื่อให้ประเทศสมาชิกยอมรับและเมื่อมีการเรียกร้องมาเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยต้องตระหนักว่ากฎหมายที่เรามีอยู่ น่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากประเทศสังคมประชาธิปไตย จึงเป็นแง่คิดที่เราสมควรจะมาพิจารณาปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะกฎหมายลักษณะนี้ส่งผลกระทบได้ทั้งในแง่สังคมและเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในสายตาต่างชาติ ดังนั้นส่วนตัวมองว่าการแจ้งเตือนครั้งนี้เป็นสิ่งบอกเหตุว่าเราควรปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ